ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คือ วันนี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์วงใหม่ ที่อาจจะไม่ใหม่แล้ว แต่ว่ามันใหม่สำหรับเรา คือสืบเนื่องมาจากว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย มันไปอยู่ยาวใช่ปะ เออไอเราก็แบบได้มีโอกาสได้กดเข้าไปดู Boy Planet ที่จบมาประมาณชาติเศษแล้ว แบบคือแกเข้าใจว่าว่า คือเขาฮิตจนเลิกฮิตกันไปแล้วอะแต่กูคือเพิ่งดูอะเออ มันแบบ มันติดใจอะนะ เออ ติดใจจริงๆ ก็คือดูรวดเดียว อี พี หนึ่งถึงสิบสองดูจบเลยจ้า เออ แบบของเขาแรงจริงๆ สุดท้ายเป็นไงคะ โดนตกค่ะหนู เออ ฉันแบบพยายามหักห้ามใจแล้ว แต่ว่า มันไม่ได้จริงๆอะเออ มันแบบมันทำยากมาก วันนี้ก็เลย เดี๋ยวจะมา react เพลงเดบิวต์แล้วกัน แล้วก็เพลงอื่นๆเนี่ย รู้สึกว่าจะคำน้องน้องมีเพลงเดบิวต์หนึ่งเพลงใช่ไหม แล้วก็มี comeback แล้วหนึ่งครั้ง ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะทยอยทำ react ทั้งของ เอ่อ มินิอัลบั้มแรกแล้วก็ comeback แรกของน้องเลยนะคะ แต่ว่า อาจจะไม่ได้ทำอาจจะไม่ได้ทำแบบรวดเดียว อาจจะทยอยทำหรือว่ายังไงเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะคะ แต่เป็นว่าวันนี้เนี่ยจะมา React In Bloom ที่เป็น Official M V ก่อนนะคะ คือเราอะ คือเราอะเคยฟังเพลง ผ่านๆ แต่ว่าไม่เคยดู เอ็ม วี ฟังจากไหน คือมันรันมาจาก Spotify นั่นเอง ก็คือก็เคยฟังนั่นเองนะคะ ก็ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า เอ็ม วี เนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าก็พอแบบงึมงำงึมงำได้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเคยฟังแล้วนะคะ อ่ะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ เราเมนใครลองทายดูนะคะกรีดใครหนักก็คนนั้นแหละ
아침이 와 어제와 달라진 눈부신 light 눈을 뜨면 움츠렸던 꽃잎은 피어나 가장 아름답게 세상을 다 물들여도 영원한 건 없네 결국엔 모두 시들 테니 난 운명조차 change 향해 on my way 놓치지 않게 chase. Yes, all because
Because of you.
난 그저 모르는 척
I love you. เคยดู เคยดู
너에게 줄게 흔들리지 않고 피어나 꽃은 없어 너도 알잖아. 오지 않을 내일은 생각 안 할래. 너만 생각할게. 가장 아름답게 세상을 다 물들여도 영원한 건 없어. 결국 난 모두 시들 테니 난 운명조차 change.
หาวหล่อมากนะทรงเนี้ยเออ ได้แค่นี้แหละเออ ลิกกี้คือเกินคนมากอะแบบโอ้ พระคุณเออ เกินเกินเบอร์มาก เอาจริงปะแบบคนเรามันจะหล่ออะไรขนาดนั้นวะเออแบบคือคนเรามันต้องหล่อได้ถึงขนาดไหนอะเออแบบ maximum ของความหล่อคนเรามันไปสุดที่ตรงไหนวะคือแบบ เคยเหนื่อยบ้างปะเออหล่อขนาดเนี้ยแบบเกินแกก็เกิน ยิ่งลิกกี้ยิ่งลิกกี้นี่คือแบบอือหือ ตอนที่เห็นหน้าครั้งแรกก็คือแบบโอ้โห มึงคือคนเรามันต้องกินอะไรเข้าไปถึงจะได้หน้าตาอย่างนี้วะเออ แบบหล่อเกิน คือสารภาพตรงนี้ว่า คือไม่อยากเรียกตัวเองว่าเจโรดเพราะว่า คือบางทีฉันก็แยกหน้าน้องไม่ออกแกเข้าใจว่าเออคือแบบ คือบางทีทำไมหน้าเหมือนกันจังวะ คือเนี่ยบางครั้งแบบบางทีแบบบางทีจริงๆอะก็แยกหน้าไม่ออกเหมือนกันเคยเรียกชื่อผิดก็มีเออ คือแบบในชีวิตนี้เพิ่งเคยรู้สึกว่าแบบการแยกหน้าคนแม่งเป็นอะไรที่ยาก จริงๆ ตอนดูบอยแพนิคก็ ก็คือก็งงนั่งงงอยู่นานเหมือนกันกว่าจะแยกหน้าน้องออก แม่คือแบบเขาหน้าเหมือนกันเกินนะหรือว่าฉันแยกไม่ออกเองวะเออ แต่ไหนก็คือหล่อค่ะ เพลง In Bloom ก็คือคอนเซปต์ก็ต้องมากับดอกไม้ถูกไหม เป็นความแบบดอกไม้ flower ใดๆ เออ ก็แบบก็ทำถึง เพราะว่าหน้าตาน้องก็แบบให้ความเป็น ผู้ชายดอกไม้อยู่แล้ว เป็น boys over flower ใดๆ เป็น เอฟ โฟร์ เป็น เอฟ โฟร์ ไม่ได้ดิ นี่มีเก้าคนต้อง เอฟ เก้า ป่ะ เออ แบบก็ถึงถึงถึงเลย คือเราอะอย่างที่บอกว่าเคยฟังเพลง ติ๊กเอ่อ challenge TikTok ก็เคยดูแต่ว่า คือไม่ได้ตั้งใจดูไง มันแบบมา run มาเนาะเราก็เลื่อนดูไปเรื่อยๆอะไรของเราไป ก็แบบเคยดูสองสามรอบได้อยู่ แบบก็มา run มา <laughs> แล้วก็แบบเออเคยดู คือบางทีอะ พวกวาไรตี้เกาหลีอะ เราก็แบบพอกดดูอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยมันก็จะขึ้น recommend มาใช่ไหม แล้วบางเทปที่แบบมีน้องไปเป็นแขกรับเชิญอะเราก็ไปแบบกดดูบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนั้นก็คือแบบ ก็ไม่ได้อะไรก็โอ้หล่อดีเนาะอะไรอย่างงี้ เออเฉยๆ แต่วันนี้คือแบบกูตามดูไม่ไหวไม่ไหวเลยค่ะ เออ
와, 일단 박수! 오케이. 박수! 박수! W W 제로베이스원이 이츠라이브에 우와. 와, 나타났다. 우리가 여기에 왔어. 와, 이거 정말 진짜 높다. 직업 체험하는 것 같아. 자, 여러분, 네, 우리 인사 한번 드리고 시작할까요? 좋아요. 네, 좋습니다. 둘, 셋. 디원 be the one. 안녕하세요, 제로베이스원입니다. 등장. 네, 저희 제로베이스원이 첫 번째 미니 앨범 In Bloom으로 이츠라이브에 찾아왔는데요. 음, drum and bass 장르의 곡으로 청량하고 시원하게 그리고 들으실 때 상쾌하게 들으실 수 있도록 저희가 오늘 열심히 한번 해보고 즐기다 가겠습니다. 네, 좋습니다. 그러면
คือตอนเนี้ยไม่ใช่เลยนะมองไม่เห็นด้วยนะใส่แว่น
네, 저희 바로 가볼까요? 네. Let's show them what we got. Zero Base One is live.
Let's go.
It's live. This goes out. 아침이 와 어제와 달라진 눈부신 light 눈을 뜨면 줄었던 꽃잎은 피어나 가장 아름답게 세상을 다 물들여도 영원한 건 없대. 결국엔 모두 시들 테니 난 운명조차 change. 태양이 온 my
คือเสียงคือเสียงมันสูงอยู่นะเออลองแอบลองยากอยู่นิดนึงเหมือนกัน แล้วดูท่อนเทเสียงยังสูงแบบโอ้ มันสูงมันสูงจริง ฟิน ดนตรีสดอะแม่เออคือกูแบบ
넓은 공간에서 뭔가 하니까 또 새롭기도 하고 아마 저희 멤버들 전부가 이 밴드랑 같이 합주를 하는 게 또 처음이기도 한데 새로운 느낌이라 더 들으실 때 재밌게 들으실 수 있을 것 같다는 생각이 드는 것 같습니다.
네, 저도 이제 It's Live를 유튜브 영상을 통해서 되게 많이 찾아봤었던 컨텐츠였는데 이렇게 또 이 자리에 직접 서게 되니까 저희가 또 새삼 데뷔를 했다는 게 또 느껴지고 이 자리에 또 ZEROBASEONE 멤버들과 함께 설 수 있어서 재밌게 찍고 갈 수 있지 않을까. 그리고 저희 제로즈 팬분들도 저희 In Bloom 밴드 버전도 재밌게 들어주실 수 있지 않을까 싶습니다.
그렇죠. 밴드 버전이잖아요, 또. 그게 관전 어, 그게 또 포인트죠.
거죠.
이제 약간 파란색 또 시원하고 청량한 느낌을 담고 있는 곡이라 더더욱 요즘 계절에 맞지 않나 그런 생각이 듭니다. 저희 타이틀곡 In Bloom도 많이 기대해 주시고 It's Live에서 밴드 편곡 In Bloom도 많이 기대해 주시면 좋겠습니다.
네, 기대해 주세요.
기대해 주세요.
อ่ะ ก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ <coughs> In Bloom Official M V แล้วก็เป็น Band Live นั่นเองนะคะ เราว่ามันก็เป็นแบบเพลง แบบแกเข้าใจเป็น feel แบบสดใสสดใสว่าเออ ก็ไม่ได้ฟังยากอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ คือถ้าเราคิดว่าถ้าเกิดว่าฟังเยอะเข้าเยอะเข้าก็มีร้อนหูเหมือนกัน เพราะตอนนี้ก็คือแบบ โอ้ ทั้งวันเลยนะคะ เออ อ่ะ ก็เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ คลิปถัดไปเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์อะไรต้องรอติดตามนะคะ เพราะว่า อย่างที่เราบอกไปว่าคอนเทนต์ของน้องเนี่ยเยอะมาก แล้วก็เรายังไม่ได้ดูเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ ต้องทยอยทำนั่นเองนะคะ ก็ เอาเป็นว่ามาลุ้นกันว่าคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครแบบ อยากให้เราดูอันไหนก่อน อันไหนหลัง แบบอยากดูอันนี้ อันนี้ อันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย